หลังจากดูเดือดกันไปในตอนที่แล้วครับมาถึง episode ที่เป็นจุดพักระหว่างทางกันบ้าง ต้องยอมรับครับว่าจังหวะการดำเนินเรื่องของซีรีส์ House of the Dragon จะเป็นแบบนี้ครับ ปูนานหน่อยก่อนจะมาขมวดในทีเดียว episode ที่ 5 นี้ก็จะเป็นการเริ่ม cycle ใหม่ครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรที่ถูกปูเอาไว้แล้วบ้างในตอนนี้ ทั้งฝั่งของคณะเขียวแล้วก็ดำเลย แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ขอเชิญพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน opuff เจ้าเก่าที่สนับสนุนช่องเรามาอย่างยาวนานครับ วันนี้ opuff ครับมาพร้อมกับรสชาติใหม่แกะกล่องถึง 2 รสชาติด้วยกัน เป็นการ collab ร่วมกันครั้งแรก ระหว่าง 2O ครับ opuff แล้วก็ Ovaltine รสชาติแรกคือ opuff ช็อกโกแลตครีม Ovaltine choco ball ครับรส Ovaltine ผสมกับครีม Ovaltine เกิดเป็นจุดบรรจบของความอร่อย หวานมันแต่ไม่หวานโดดจนแสบลิ้น และรสที่ 2 ครับ opuff ช็อกโกแลตครีม Ovaltine white malt คล้ายกับรสชาติแรก แต่เพิ่มความหอมละมุนอันเป็นเอกลักษณ์ของ white malt เข้าไปด้วย 2 รส 2 สไตล์ อย่าพลาดความอร่อยล่าสุดจาก opuff และ Ovaltine ครับ เป็น Limited Edition จำกัดเฉพาะช่วงเวลาด้วยนะครับ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีผลิตเพิ่ม หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ ครบ 400 บาท สามารถนำสลิปแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ opuff เช่นเดิมนะครับ ขอเริ่มที่ชื่อของตอนที่ 5 กันก่อนครับสำหรับ Regent ที่แปลว่าผู้แทนพระองค์นะครับ นี่คือแกนหลักของ episode นี้ หลังจากที่คณะเขียวสูญเสียราชาของพวกเขาไปในการสู้รบ แม้จะเป็นหุ่นเชิด แต่ว่าราชาก็คือราชาอยู่ดีครับ เอกอนคือโฉมหน้าของการปกครองในตอนนี้ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ทั้งเอกอนที่ 2 และซันไฟยังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่ แต่อยู่ในสภาพล่อแร่ใกล้ตายไม่สามารถปกครองได้อีกแล้วเห็นหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเจ้าซันไฟในฉากหนึ่งใน episode นี้เนี่ยคริสตันโคพูดถึงมันครับ ถ้าพากย์ไทยก็จะเป็นประโยคนี้ นานทีเดียวกว่าซันไฟจะตาย ก็แปลว่าตอนนี้ยังไม่ตาย แต่เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะตายแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งส่วนจะตายจริงไหมหรือว่าไม่ตายเนี่ยก็ต้องรอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูสภาพของเจ้านายในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาการแบบเดียวกันเลยครับ ผมชอบที่หนังถ่ายทอดภาพการบาดเจ็บของเอกอนออกมาได้อย่างชัดเจน งานภาพที่แสดงให้เห็นทุกแผลครับ เกราะเหล็กที่ละลายติดเนื้อ จริงๆต้องบอกว่าหนังที่ละลายติดเกราะเหล็กมากกว่าครับ มันแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวที่อสุรกายบนฟ้าสามารถทำได้ แล้วก็ใช่ครับ มันส่งผลด้านเนื้อเรื่องด้วย สังเกตหน้าของเอริเซนตอนที่เห็นสภาพลูกชายของตัวเองไหมครับ คนที่เป็นแม่เนี่ยไม่มีใครยินดีแน่นอนที่ต้องเห็นลูกตัวเองในสภาพนี้ แล้วก็อย่าลืมครับว่าเอกอนนั้นเป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพระพันปีด้วย เธอนั้นหลงไหลแล้วก็กล่อมให้ตัวเองเนี่ยเชื่อเรื่องเจ้าชายแห่งพันธสัญญาที่วิสลิตเป็นคนละเมอออกมา โดยที่มีเอกอนลูกชายเป็นคนคนนั้นครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ในสภาพนี้แล้ว ห่างไกลจากคำทำนายซะจนต้องยอมรับว่ามันจบแล้วล่ะครับ เป็นการสูญเสีย2ต่อสำหรับเอริเซนเลย ทั้งลูกชายในสภาพไม่สู้ดี และก็เจ้าชายแห่งพันธสัญญาที่เธอยึดมั่น แต่การสูญเสียทางจิตใจของเอริเซนนั้นดูเหมือนจะไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับ ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเธอเริ่มมีความคลางแคลงใจในตัวของเอมอนครับลูกชายคนรอง ความหวาดระแวงของแม่ที่มีต่อลูกเนี่ยไม่ได้มีในหนังสือนะครับแต่เป็นส่วนที่เพิ่มมาในซีรีส์ซึ่งผมชอบมากครับอันที่จริงมันมาเติมเต็มจุดสังเกตเล็กๆช่วงท้ายของ episode ที่4ครับที่ผมเคยเกริ่นไปในคลิปคุยกันคลิปที่แล้วนั่นแหละที่ว่าเจตนาของเอมอนนั้นเป็นอย่างไรกันแน่เขาพร้อมที่จะสละสายเลือดเดียวกันเพื่ออำนาจหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยแหละพร้อมที่จะเป็นเมกอร์คนฆ่าญาติอลิเซนก็สงสัยแบบเดียวกันครับถ้าถามว่าทำไมพระพันปีถึงมีความคิดในหัวนี้ได้ทำไมถึงสงสัยลูกชายตัวเองได้ลงคอถ้าจะตอบแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆเลยก็คือคนเขียนบทมองว่าแบบนี้เนี่ยมันเผ็ดร้อนแล้วก็น่าสนใจมากกว่าอะไรมันจะสนุกเท่ากับสายเลือดเดียวกันเหลี่ยมจัดใส่กันเองแต่ก็ล้อเล่นนะครับต้องบอกว่ามีหลายองค์ประกอบที่ผนวกกันจนกลายเป็นเอลิเซนในตอนนี้อย่าลืมว่าเธอก็โตมากับการหักหลังชิงเหลี่ยมพร้อมแทงข้างหลังตลอดเวลาเอาจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมันด้วยซ้ำครับในกรณีที่หักคอสภาครับแย่งบัลลังก์มาจากเลนิล่าหน้าตาเฉยสัจจะไม่มีในหมู่โจรครับกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันอลิเซนน่าจะมีความกังวลว่าสิ่งที่เคยทำมาจะย้อนกลับมาเข้าตัวสักวันอีกส่วนหนึ่งก็คือความหวาดระแวงของตัวเองที่มีต่อเอมอนนั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับซึ่งเหตุผลนี้ก็มาจากการที่เขาเนี่ยพลั้งมือฆ่าลูเซลิสครับความไว้ใจที่มีต่อลูกชายคนรองนี้ก็ดูจะลดน้อยหายไปเยอะพอสมควรเอลิเซนเป็นหนึ่งในไม่กี่คนครับที่สังเกตเห็นถึงความทะเยอทะยานของเอมอนที่คนอื่นมองไม่เห็นหรือเห็นแต่อาจจะไม่พูดถึงตัวละครนี้ไม่เคยแสดงความกระหายของตัวเองออกมาอย่างชัดๆเลยแต่ทุกการกระทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นตัวเขาเองที่ได้ประโยชน์ในท้ายที่สุดครับดูจากฉากในห้องสภาของ episode นี้เองก็ได้ครับเขาไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำแต่ว่าตำแหน่ง Regent หรือผู้แทนพระองค์ก็ถูกประเคนมาถึงต่อหน้าครับอย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายคนรองเท่านั้นห่างไกลยิ่งจากบัลลังก์ครับแต่ว่าแคนดิเดตคนก่อนหน้าลุ้นแล้วแต่ประสบเคราะห์ร้ายส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฝีมือเขานี่แหละครับแถมการขึ้นครองบัลลังก์นี้ของเอมอนก็ได้มาโดยปราศจากข้อครหา อันนี้เนี่ยในส่วนที่คนทั่วไปรับรู้นะครับหากเอมอนสามารถอยู่รอดไปจนจบการไล่ลำของมังกรได้ก็คงจะเปลี่ยนจากผู้แทนพระองค์เป็นตัวพระองค์เองนั่นแหละครับ นี่คือที่มาของ Regent อันเป็นชื่อของตอนนี้ครับมันคือเส้นทางของเอมอนผสมเข้ากับรอยร้าวระหว่างแม่ลูกด้วยฉากในสภาที่เอลิเซนถูกมองข้ามหัวไปเสียงของเอมอนที่มัวลงเป็นนัยยะสื่อถึงมุมมองของเธอในตอนนี้ด้วยที่มีต่อลูกชายครับจะพูดตรงๆก็ไม่ได้แต่จะให้สนิทใจเช่นเดิมก็ไม่ได้เช่นเดียวกันผมยังไม่เคยมีลูกครับแต่คิดว่ามันต่างกันนะระหว่างการที่มีลูกเกเรอันนี้เนี่ยน่าจะยอมรับได้ง่ายกว่าลูกที่ไม่รู้ว่าจะมาทำร้ายหรือว่าจะฆ่าคนในครอบครัวเมื่อไหร่ ต่อมาฝั่งคณะดำกันบ้างครับสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยนี่คือการสูญเสียครั้งใหญ่เลยเสียยิ่งกว่าคณะเขียวที่สูญเสียราชาอีก เลนิสเป็นบุคคลที่น่าเคารพอย่างแท้จริงครับส่วนราชินีแดงก็เป็นมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดของคณะดำ ขอแวะไปที่คอลิสกันก่อนในคลิปที่แล้วพูดถึงความเป็นตำนานที่มาของตัวละครนี้กันไปแล้วครับใครยังไม่เคยฟังก็ย้อนกลับไปฟังกันได้อสรพิษทะเลเนี่ยสูญเสียลูกชายไปแล้วยังต้องมาสูญเสียคู่ชีวิตไปอีกครับสังเกตฉากที่เขาพูดคุยกับหลานตัวเองอย่างเบลล่าฉากที่เธอเนี่ยยกย่องวีรกรรมการตายในกองเพลิงของเลนิสอย่างภาคภูมิใจดูหน้าของอสรพิษทะเลสิครับคงจะแปลว่า กูก็ไม่ได้อยากได้เกียรติที่มาพร้อมกับโลงศพด้วยเลย ความขุ่นเคืองใจของคอลิสนี้เนี่ยไม่ได้มุ่งเป้าไปที่โชคชะตาฟ้าลิขิตอย่างเดียวครับแต่รวมไปถึงผู้นำคณะอย่างเลนิล่าด้วยอย่าลืมว่าตัวเธอเองนั้นเป็นคนห้ามลูกชายตัวเองไม่ให้บินไปที่ลุกเลสครับแทนที่จะเป็นการสู้แบบจำนวนเท่ากันหรือว่ามากกว่า กลายเป็นว่าตัวเมลี่ต้องถูกลุมจากซันไฟและเวกา อสรพิษทะเลนั้นไม่มีวันลืมเรื่องนี้แน่ตัวเลนิล่าก็รู้ตัวเองดีและเธอก็หนีความรับผิดชอบนี้ไม่ได้ครับจะส่งให้ลูกไปเสี่ยงก็ลังเลอีกเราจึงได้เห็นความมุ่งมั่นที่จะลงสนามเองของเลนิล่ามากๆในตอนนี้ครับในตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแผนการโต้กลับด้านมังกรของคณะดำแล้วในเมื่อด้านคุณภาพสู้ไม่ได้ก็เอาจำนวนเข้าข่มครับยังมีมังกรหลายตัวที่ไร้คนขี่สิ่งที่คณะดำต้องทำเลยก็คือหาคนขี่มังกรเพิ่มครับนี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม episode หลังๆถึงแวบไปแวบมาถึงพวกนอกสมรสของตระกูลทาร์เกเรียนผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปตอนที่คุยกันหลังดูใน episode ที่2หรือ3นะครับมีโผล่มาแล้ว 2-3 คนในซีรีส์ต้องรอดูครับว่าจะได้เป็นคนขี่มังกรด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีหลังจากที่ถูกเฉลยครับไม่อยาก spoil เยอะมีการเอ่ยถึงชื่อของเวอร์มิทอร์และก็ซิลเวอร์วิงมาแล้วครับซึ่งก็จะขอพูดถึง2ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันจริงๆเราเคยเห็นเวอร์มิทอร์มาแล้วครับใน episode ที่10ของซีซั่นแรกอสุรกายที่แม้แต่เดมอนยังหวั่นเกรงมังกรตัวใหญ่ที่เคยเป็นของเจเฮลิสผู้ประนีประนอมราชาเฒ่าที่เราเห็นในซีซั่น1 episode ที่1ตอนแรกๆเลยนั่นแหละครับเห็นงอมๆแบบนั้นเนี่ยเป็นแค่เพราะอายุเฉยๆครับเจเฮลิสเนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์ทาร์แกเรียนที่ดีที่สุดพระองค์หนึ่งที่เคยมีมาครับพวกเราเนี่ยมักจะเห็นพวกทาร์แกเรียนที่เป็นพวกที่เก่งกาจมักจะเด่นในด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นรบหรือว่าปกครองแต่เจเฮลิสนั้นมีทั้งสองอย่างมาพร้อมกับนิสัยที่เป็นส่วนผสมอันลงตัวของความดุดันและก็น่าเลื่อมใสซึ่งด้วยองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยก็เลยนำพาให้ตระกูลของเขาเข้าสู่ความสงบสุขรุ่งเรืองแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนจนกระทั่งมาถึงยุคของเรื่องวุ่นๆวัยรุ่นมังกรในซีรีส์ที่เราเห็นครับซึ่งเวอร์มิทอร์ก็คือมังกรของกษัตริย์ผู้เพียบพร้อมคนนั้นนั่นแหละไม่ใช่แค่ตัวพระองค์เองแต่ว่ามังกรของเจเฮลิสก็น่าเกรงขามไม่แพ้กันครับแม้จะเกิดช้ากว่าเบลเลียนและเวกาถึง 148 และ 86 ปีตามลำดับครับ แต่ว่าในตอนที่วามีทออายุแค่ 14 ปีครับ นอกจาก 2 มังกรโบราณตัวนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครขนาดใหญ่กว่ามันอีกครับในดินแดนเวสเตอรอสเรียกได้ว่าเป็นเด็กมีของโดยแท้จริง ไม่แพ้ซันไฟเออร์ครับเผลอๆน่าจะมากกว่า ขนาดของมันในตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบก็น่าจะเล็กกว่าเวก้าเพียงนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่ามันยังหนุ่มกว่าเยอะเลยครับ นี่คือมังกรที่สุดแสนจะทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ว่าเราเห็นถึงความดุร้ายของมันไหมล่ะครับ แม้แต่เดมอนก็ยังเข่าสั่น การหาคนขี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากสำเร็จมังกรฉายาความเกรี้ยวกราดสีทองแดงนี้ กลายเป็นแต้มต่อของคณะดำอย่างแน่นอน อีกตัวหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงในซีรีส์ตอนนี้ก็คือ Silver Wing ครับมังกรที่เคยเป็นของอาริซานผู้แสนดีมาก่อน เธอคือคู่ชีวิตของเจเฮลิสผู้ประนีประนอมนั่นแหละครับ มังกรของเธอนั้นก็ยังอยู่เช่นเดียวกัน Silver Wing นั้นไม่ได้มีจุดโดดเด่นอะไรมากมายนัก นอกจากเกล็ดสีเงิน และก็ความว่านอนสอนง่าย ค่อนข้างเชื่องแล้วก็คุ้นเคยกับคนแปลกหน้าดี แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะยอมให้ใครขี่ง่ายๆครับ มีเรื่องเล่าว่าคนที่พยายามจะครอบครอง Silver Wing เนี่ยลงเอยด้วยการไฟลุกท่วมเสื้อผ้าจนต้องกระโดดลงน้ำสองตัวนี้คือเป้าหมายหลักในการหาคนมาขี่ของคณะดำครับ จะเห็นว่าบทบาทของเจ้าชายแห่งคณะดำอย่างเจเฮลิสเนี่ยเริ่มจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว คนนี้นี่แหละครับที่ผมเชียร์มาเอาใจช่วยเขากันครับมังกรของเจคก็คือเวอร์แม็กก็ถือว่าเป็นมังกรที่ค่อนข้างโตเร็วครับ อายุของมันเนี่ยไม่ถึง 10 ปีด้วยซ้ำแต่ว่าก็ใกล้แล้วครับที่จะพร้อมออกรบประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคณะดำเราเนี่ยเริ่มเห็นแสงสว่างเล็กๆที่ปลายทางของอุโมงค์แล้วแม้ว่าตัวของเดมอนนั้นจะคุ้มดีคุ้มร้ายอยู่ก็ตามครับหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเขาหลอนไม่เลิก แต่อย่างที่ผมบอกไปครับอาการเห็นนิมิตและภาพประหลาดของเจ้าชายแห่งนครเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ที่ก้าวเท้าเข้าสู่ฮารินฮอลล์และเบื้องหลังของมันก็คือหญิงสาวปริศนาที่ชื่ออลิสริเวอร์นี่แหละครับดังนั้นในมุมมองของผมตอนนี้เดมอนไม่ได้หลอนขนาดนั้น แต่กำลังต้องมนต์บางอย่างอยู่ นิมิตของเขาในตอนนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน ฉากการคลอเคลียร์กับผู้หญิงปริศนาที่ดูยังไงก็น่าจะเป็นทาร์เกเรียนแน่ๆ ซึ่งก็มาปรากฏว่าเฉลยทีหลังว่าน่าจะเป็นแม่ของเดมอนเอง เรื่องนี้ก็ชวนช็อกอยู่พอสมควร จะบอกว่าเป็นปกติของพวกทาร์เกเรียนเรื่องร่วมรักระหว่างญาติๆอยู่แล้วก็ไม่ใช่ครับ ก็เลยจะขอเล่านิดนึงว่าเธอเป็นใคร เธอคืออลิซาทาร์เกเรียนครับ บุตรสาวของเจเฮลิสผู้ประนีประนอม เธอถูกบรรยายไว้ว่ามีดวงตาคนละสี ซึ่งในซีรีส์ก็ดูเหมือนจะตัดส่วนนี้ออกไปครับ นิสัยเหมือนผู้ชายมาตั้งแต่เด็ก ชอบฟันดาบ ขี่ม้ามากกว่าเย็บปักถักร้อย คุ้นๆกับ character ประมาณนี้ไหมครับ จะบอกว่าเธอคล้ายกับอัญญาก็ได้ครับ แล้วก็เฉกเช่นเดียวกับทาร์เกเรียนคนอื่นๆ อลิซาแต่งงานกับพี่ชายของตัวเองเจ้าชายเบลอนครับ ก่อนจะมีลูกเป็นวิสลิสและก็เดมอน ไม่รู้ว่าการที่เธอมาอยู่ในนิมิตของเดมอนนั้นมีความหมายอย่างไร หรือว่าเป็นเพียงส่วนลึกในจิตใจของเจ้าชายแห่งนครอีกหรือเปล่า แต่ก็แหมส่วนลึกพี่เนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคุยกันหลังดูในตอนที่ 5 Legend เป็นบทสรุปย่อยๆของสถานการณ์สำหรับทั้งสองฝั่งในตอนนี้รวมไปถึงการเริ่มแผนการขั้นต่อไปด้วยในตอนนี้ฝั่งดำจะเริ่ม move ก่อนบ้างครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อมังกรอีกกี่ตัวครับที่จะเข้าร่วมสมรภูมินี้ดูเหมือนว่าเรนิล่านั้นจะมีแต้มต่อเยอะเลยแต่อย่าลืมครับว่าฝั่งเขียวก็ยังมีตัวละครอย่างออตโต้ไฮทาวเวอร์อยู่ เมล็ดพันธุ์แห่งการหาพันธมิตรที่เขาหว่านเอาไว้จะออกผลหรือเปล่ารอติดตามกันในตอนหน้าครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ